สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทางอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬครับ ก็เลยมาหาคอนเทอร์ คอนเทอร์ พี่น้องรู้จักบ่ครับ คอนเทอร์ มาเที่ยวศาลปู่อือลือ อยู่ติดกับตลาดเด้ครับพี่น้อง ตลาดอำเภอบึงโขงหลงเด้อ ก็มาถ่ายเอารูปนี่แหละครับ รูปพญานาคนี่แหละ มารอบที่สองแล้วครับพี่น้อง ว่าสิเข้าไปเที่ยวอยู่เกาะอีกหม่องหนึ่งครับ แต่ว่าต้องขี่เรือข้ามไป เกาะที่อยู่ทางในครับ ข้ามบึงหม่องนี้ล่ะ ข้ามไปเลย อยู่หั่นนี่บอก โอ้ย งามคัก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีซุแนวครับ ฝรั่งฝรั่งเพียบอยู่หั่น เขาเจ้ามาเที่ยว นี่แหละครับ ปู่อือลือเพิ่นก็นี่แหละ เหลี่ยมๆ นี่แหละ สีทองๆ นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ มีโอกาสผ่านไปผ่านมากะแวะมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬเนาะ อยู่ติดกับตลาดเด้อครับ ขี่รถเข้ามาในตลาดได้เด้อ นี่นะครับ ผมมาอันยามพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลยมาหาคอนเทอร์ สบายดีครับ